หัวข้อในวันนี้ครับ ถ้าทุนน้อยปันผลหรือว่าเติบโตดี อย่างแรกเนี่ยผมจะให้คุณผู้ชมเช็คเงื่อนไขชีวิตของตัวเองก่อน เพราะคำว่ามากหรือว่าน้อยของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากัน มีคนเคยถามผมว่ารวยแปลว่าอะไร ผมตอบให้คุณผู้ชมได้ตรงนี้ครับผมว่ารวยหรือว่ามั่งคั่งเนี่ยคือคำว่าพอครับคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าชีวิตคุณผู้ชมพอแล้ว คุณผู้ชม happy อยู่แล้ว เงินกินเงินใช้มีอยู่แล้ว ไม่ได้ลำบากเรื่องเงิน แบบนี้คือพอ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมพอเลือกอันไหนก็ได้ตามจุดประสงค์ แต่ปัญหาเนี่ยส่วนใหญ่ของคนในประเทศครับผม เงินไม่พอใช้ ต้องการความมั่งคั่ง ต้องการความร่ำรวยขึ้นไปอีก คำถามคือถ้าเกิดว่าเราเริ่มจากทุนน้อยเนี่ยจะเป็น dividend stock หรือว่า growth stock ดีนะครับ ผมแยกให้ตามนี้ครับผม ผมปั้นทุกอย่างมาจากเงินแน่น้อยครับผม มันมีความต่างตัวนี้ครับคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าเราต้องการการเติบโตมากๆ ในระยะเวลาแบบ สิบ ปี ในระยะเวลา สิบห้า ปีแบบเนี้ย ขอเน้นแบบพลิกชีวิตได้เลยอ่ะ หุ้น growth จะเหมาะกว่า แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไปหุ้นปันผลใช่ไหมครับผม ซึ่งวาทกรรมที่หลายๆคนใช้ จะบอกว่าหลอกก็ไม่เชิงครับคุณผู้ชม มันคือเหลี่ยม มันคือการบอกไม่หมดคือ ถ้าเงินต้นเราน้อยอะครับ เวลามันได้ปันผลมา มันจะน้อยมากๆ ต่อให้คุณผู้ชมกำลังจะสร้าง Passive Income ก็ตาม สิ่งที่คุณผู้ชมต้องทำเยอะๆ หรือว่าคีย์ของมันก็คือเงินต้นครับคุณผู้ชม ต้องหาเงินต้นให้ได้เยอะๆ เพื่อมาเติมพอร์ตให้มันได้ปันผลเยอะๆอยู่ดี นี่คือปัญหาของหุ้นปันผลครับผมก็คือแบบมันจะได้น้อยถึงน้อยมากๆ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมความสามารถในการหาเงินไม่สูง คุณผู้ชมจะใช้เวลาทั้งชาติในการไอ้สร้าง Passive Income เนี่ยอย่างต่ำคือ ยี่สิบ ปีบวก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 ไป แล้วคำถามคือคุณผู้ชมรอได้เหรอครับยี่สิบ ปี แต่ถ้าเกิดว่าต้องการความมั่งคั่งเนี่ยฝั่ง growth เนี่ยจะให้ผลตอบแทนได้เยอะกว่าครับคุณผู้ชมอย่างเช่นไอ้พวกหุ้น growth stock ทั้งหลายแหละครับ มันจะไม่มีปันผลออกมาให้เราเท่าไหร่หรือว่ามีก็น้อยมากๆ เพราะว่าเวลาได้กำไรมาใช่ไหมครับผมไอ้พวกหุ้น growth เนี่ยเขาจะเอาเงินเนี่ยไปทำโปรเจกต์ต่างๆครับผมที่ทำให้ผลการดำเนินงานของมันเนี่ยเติบโตไปเรื่อยๆ พอมีเงินเข้าบริษัทเรื่อยๆใช่ไหมครับ บริษัทมันก็จะเติบโตราคาหุ้นก็จะไหลขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าเป็น Passive Income เนี่ยมันอาจจะแบบ สามถึงห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นหุ้น growth ครับ บางทีอ่ะห้าปีมันให้ร้อยหนึ่งนั่นหมายความว่าสินทรัพย์ของคุณผู้ชมจะเพิ่มขึ้นหนึ่งเท่า ในระยะเวลา ห้า ปีของเงินที่คุณผู้ชมใส่ไปในหุ้นตัวนี้ ถ้าเกิดว่าอ่ะสิบห้า ปีอ่ะมันขึ้นสามเด้งแบบนี้สินทรัพย์ของคุณผู้ชมจะเติบโตไป สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อันนี้ครับผมของหุ้นปันผลเนี่ยกว่ามันจะทบขึ้นทบขึ้นทบขึ้น และยิ่งเงินต้นเราน้อยครับคุณผู้ชม มันก็จะยิ่งน้อยไปอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทุนน้อยเนี่ยถ้าเป็นผมอ่ะในมุมของคนที่ปั้นมาจากน้อยๆเหมือนกันอ่ะผมก็ยังจะไปหุ้น growth stock เหมือนเดิม เพราะ growth stock เนี่ย สามารถ boost ชีวิตเราได้เร็วกว่า dividend dividend เนี่ยมันเหมาะกับคนที่พอแล้วอย่างที่ผมบอกไปครับผมว่าชีวิตเขาต้องโอเคแล้ว มีเงินกินข้าวแล้วทุกอย่างโอเคแล้วทุกอย่างเรียบร้อย แล้วเงินที่เหลือเนี่ยเอามาออมเป็น Passive Income แบบเนี้ยจะ work กับคนที่พอ แต่ถ้าเกิดว่าต้องการเติบโตแล้วทุนน้อยด้วย ยังไง Growth Stock ก็ work กว่าครับ ใครที่ศึกษาด้วยตัวเองแล้วไม่ work กับผมตอนนี้ ทางช่องมีคอร์สเรียนไว้ support นะครับ สอนทั้งพื้นฐาน แล้วก็เทคนิคครบจบในคอร์สเดียวเลยนะครับ ซื้อหุ้นยังไงให้มันเขียวหุ้นพื้นฐานดีไม่ดีดูยังไง ลงทุนยังไงให้มันกำไร คอร์สนี้รับจบหุ้นไทยเลยครับผม แล้วจะรู้ได้ไงครับผมว่าเป็นแน่ๆ เพราะเมื่อคุณผู้ชมลงคอร์สเรียนนะครับ ก็จะมีกลุ่มคัดหุ้นที่คอยไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์สองทุ่มนะครับ ก็จะมีการฝึกทุกๆ สัปดาห์ผ่านหน้างานจริงๆครับผมว่าเฮ้ยหน้างานเนี่ยเราต้องลงทุนอะไรแล้วก็ลงทุนแบบไหนครับผม ตรงเนี้ยสำหรับคนที่ลงคอร์สก็ได้กลุ่มคัดหุ้นตรงเนี้ยแถมฟรีไปด้วยพร้อมกับระบบเทรดครับผม มี indicator ช่วยแยกว่าหุ้นตัวไหนเทรดได้เทรดไม่ได้ รายละเอียดโปรโมชั่นก็ตามนี้เลยครับผม หากคุณผู้ชมลงทั้งหุ้นไทยแล้วก็หุ้นอเมริกาครับผมโปรแพ็คคู่ก็จะเหลือ เจ็ดพันสี่ร้อย ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนได้ หากคุณผู้ชมจะเอาแค่หุ้นอเมริกานะครับสามารถลงแยกได้เช่นกันครับผมของหุ้นอเมริกาพื้นฐานแล้วก็เทคนิคครบจบในคอร์สเดียวนะครับแต่ว่า trade setup จะมีเพิ่มขึ้นมาจากหุ้นได้เพราะว่าหุ้นอเมริกาจะมีลักษณะการวิ่งที่เฉพาะเจาะจงนิดนึงครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบเทรดก็เลยจะเยอะกว่า Special Gift นะครับก็จะมีการแชร์แผนการวางพอร์ตครับผมว่าวางพอร์ตยังไงให้มันกำไรคนพอร์ตน้อยวางยังไงคนพอร์ตเยอะวางยังไงจัดสรรยังไงกระจายยังไงนะครับอัปเดตหุ้นตลอดปี สองพันยี่สิบห้า ครับผมเพราะว่าปีนี้จะเน้นหุ้นอเมริกาเยอะกว่าหุ้นไทยนะครับมีไฟล์ Excel สำหรับวางแผนต่างๆวางแผนพอร์ตวางแผนอะไรครับผมรวมไปถึงการใช้ เอ ไอ ในการช่วยสรุปหุ้นรายละเอียดแล้วก็โปรโมชั่นตามนี้เลยเรียนอะไรยังไงบ้างคุณผู้ชมสามารถแคปตรงนี้ไว้ได้เลยนะครับผมใครสนใจสามารถทักมาได้ที่ไลน์นี้นะครับหากคุณผู้ชมเอาจริงเอาจังกับชีวิตพร้อมลุยไปด้วยกันก็ทักมาได้เลยครับผม